เป็นหนึ่งอังกูลวงผลทูตนะครับเป็นหนึ่งในทีมงานของ Business Network Guru วันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาแบ่งปันในเรื่องของการทำ Seeding นะครับหลายๆคนงงว่า Seeding คืออะไรนะครับเดี๋ยวคำว่า Seeding ก็คือ SEEDING นะครับมาจากเอาง่ายๆภาษาไทยๆก็คือว่าหน้าม้า การทำ Seeding นะครับที่ดีทำยังไงนะครับก็ผมจะแนะนำ3ประการด้วยกันในการทำ Seeding ในโซเชียลมีเดียนะครับหนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยเขียนอวยพรกันเอง หมายความว่าสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นแอดมินนะครับบางทีเราอยากให้ข้อมูลนะครับอยากจะแชร์แบ่งปันสิ่งที่ดีนะครับเราอยากให้มีคนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ เราก็เขียนข้อมูลดีๆให้นะครับหลายๆคนก็จะเข้ามาแบ่งปัน และตัวที่เป็นแอดมินคนที่เป็นแอดมินเอง เราเองก็เข้ามาแบ่งปันด้วยนะครับ2นะครับก็เป็นการที่เหมือนเป็นการตั้งคำถาม หรือเป็น ข้อมูลในด้านที่มีหลายคนสงสัยนะครับ การให้ข้อมูลแบบนี้เนี่ยการทำ seeding เนี่ยนะครับก็จะช่วยให้ความสงสัยนั้นหมดไปนะครับอย่างเช่นบางทีเราถามบอกว่าสินค้าตัวนี้ดีจริงหรือเปล่านะครับเราอาจจะมาตั้งเองโดยการใช้หน้าม้า แต่คนที่มาตอบเนี่ยก็คือผู้ที่เป็นแอดมินเองนะครับอันนี้จะช่วยลดเรื่องของความสงสัยของสินค้าและบริการที่เรามีอยู่ได้นะครับบางทีมีข้อสงสัยหลายอย่างว่าจะติดต่อยังไงจะทำอย่างไรเนี่ยตรงนี้สามารถช่วยได้นะครับ ส่วนในส่วนที่ 3 ก็คือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวสินค้า แต่ว่าเป็นเรื่องของรูปภาพเป็นเรื่องของการให้ข้อมูลต่างๆ แต่แอบแฝงไปด้วยแบรนด์ที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับ3ประการนี้ด้วยกันเนี่ยเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ซึ่งทางทีมงานเราเองเนี่ยก็จะมีอบรม training ในเรื่องของการทำ seeding เหมือนกัน นะครับสามารถติดต่อทางทีมงานของเราได้ Business Network Guru ครับ ขอบคุณครับ